วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรอำเภอเขาคิชฌกูฏ ถ้าคุณเป็นสายมู คุณต้องรู้จักอำเภอเขาคิชฌกูฏจากงานนมัสการรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏเทศกาลประจำปีที่ยิ่งใหญ่ แต่รู้ไหมครับ เขาคิชฌกูฏยังมีอีกหลายสายเลยนะ สายหวาน สวรรค์ของคนรักผลไม้ เดินเล่น ชมสวน ดูดอกทุเรียนสวยๆ เรียนรู้วิธีปัดดอกทุเรียน ชิมผลไม้สดๆจากสวน แต่อันเนี้ยยังกินไม่ได้นะ ต้องรอน้องโตแป๊บ
Let's take it real slow.
และอันเนี้ยกินได้ไหมนะ อย่ากินเลยครับ ถ่านมังคุดอะเอาไปใช้ดับกลิ่นในตู้เสื้อผ้า น่าจะดีกว่ากินนะครับ
I said we got what you need, honey. Come and groove along.
สายจุก ชิมกันให้จุกๆ กับเมนูอาหารจากวัตถุดิบท้องถิ่น และอาหารถิ่นของชาวชอง ต้อนรับกันด้วยน้ำกระท่อม โอ้โห บำรุงกันตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับเนี่ย กาแฟกัญชา อยากจะบอกว่าถูกใจช่างภาพมากๆเลยครับผม ตามมาด้วยอาหารถิ่นของชาวชอง น้ำพริกกะทิ ข้าวชอง ขนมจุกจิ้วเผาหม่องแหลก หรือขนมจีนน้ำยาไก่
Oh, honey.
กินไม่รอเลยนะ สายเขียว เขียวแบบไหนกันนะ ก็เขียวจากผักสดๆ กรอบปลอดภัย กินแล้วผิวสวย ฉ่ำ จนใครๆ ก็ทัก ทักว่าอะไรอะเหรอ ก็ทักว่าสวยนะสิ ไอ้บ้าจริงๆเลย เรียนรู้การทำเกษตรอินทรีย์ทุกขั้นตอน กิจกรรมที่เหมาะกับครอบครัวเป็นที่สุด ทั้งไส้เดือนเอ่ยหนอนเอ่ยอะไรเอ่ย แล้วก็ทานเมนูอร่อยจากผักสดๆ คะน้าไม่ขมมีอยู่จริงนะครับท่านผู้ชม
You gotta move along. I said, honey, take it real slow.
สายชิลกับที่พักวิวหลักล้าน กลางเนินสวนมังคุด ชวนขี้เกียจสุดๆไปเลย อย่าเพิ่งหนีไปนอนนะครับน้อง มาเปลี่ยนชุดมัดย้อมสีมังคุดจากชุมชน แล้วไปเล่นน้ำกันก่อน
You gotta groove on. You gotta groove on.
ได้เลยค่ะ
Baby, gotta move along.
Said, baby, you gotta move along.
สายประดิษฐ์ประดอย เรียนรู้และช้อปปิ้งผลิตภัณฑ์จักสานจากต้นคลุ้มคล้าสวยๆ ของชุมชนฝีมือแม่ๆที่น่ารัก ทั้งกระจาด เสื่อ ตะกร้า และฉลอม สวย แข็งแรง ทนทานแน่นอน มาสัมผัสธรรมชาติ ป่าเขา และกิจกรรมต่างๆ ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานชา จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้แล้วที่นี่ แล้วเจอกันนะครับ